ละชิ้นใช่ไหมคะ
จะไม่มีอะไรให้ให้
แล้วตอนจบนี่คือจะทำยังไงอะคะที่หนูกระโดดขึ้น อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
ที่หนูกระโดดกับพี่หมอ
ให้สิ่งสมมุติอะมันเรียก
อ๋อ
กระโดด
ก็กระโดดกระโดดไม่ได้เหรอ
โอเค
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อกลัวเรื่องอันนี้ใช่ปะ
ไม่ค่ะถามเฉยๆว่าให้กับกระโดดหรือเปล่าอะไรอะ
ก็ถ้าถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากกระโดดก็กระโดดถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องกระโดด
โอเค
ตอนนั้นหมายความว่าภาพสุดท้ายที่จะเห็นคือเห็นเราลอกเปลือกทุกอย่างออกของเมืองกรุงทิ้งเอาไว้ในป่าและเป็นหน้าสดของเรากระโดดขึ้นไปรองทงรองเท้าทิ้งก็ว่าไป
โอเค โอเคค่ะ ได้ค่ะ ดีโอเคไหมคะ
เอาตอนแรกใช้ถือรองเท้าเอาเหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ใส่เหรอ
ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวให้ใส่ก่อนแล้วค่อย
อ๋อ ครูว่ามันค่อยๆใส่แล้วค่อยๆถอดดีกว่านะ แล้วมันจะได้มีอาการของการที่เดินแล้วแบบ
โอเคได้
มันไม่ถูกที่ถูกทางของมันอะ
ได้ค่ะ
เออ
จะได้มีอะไรทำตอนดนตรีโซโล่
เออเดี๋ยวเห็นไหมแค่นั้น
<laughs>
อ๋อที่ถือรองเท้านี่คือใครบังคับว่าต้องถือ
มีพี่โดนัทบอกมาว่าไม่ต้องใส่ให้ถือเหรอตอนแรก
อ๋อ แล้วนะจ๊ะ อ๋อเขาแค่อยากใส่เพื่อไม่ได้ว่ามันจะได้มี action อย่างอื่นตอนเดินอะไรอย่างงู้นงี้ได้เลย
โอเคงั้นให้เขาใส่ไป
ครับเล็กน้อย
ใส่ไป
ดูเดินลำบากอยู่เพราะมันครับ
ชอบ
ผิดที่ผิดทางแล้วชอบ
นี่แสงนี้
ชอบ
เหยียบดวงเข้ามาหน่อยก็ได้
น้องสวยไหมคะ
เราเอาแปดห้าใส่
สวยครับ
โอเคเลิศค่ะ
จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแสงนิดนึง
พร้อมมากจริงๆ
ไม่โต๊ะพ็อปเพราะว่าไม่ให้มีพ็อปเลยเพราะว่าพวกนี้
โอเค
เซตของเขามันมีใหญ่มากอยู่แล้วความแกรนของเขาอะตอนนี้หยกไม่มีคือไม่รู้จะช่วยไง
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณพี่ มาแล้วค่ะ
เราก็จะเอาแบบว่า มีมงกุฎ
ทำไมมันมืดๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถอดแว่นออกมาตาแบบอาจจะไงได้
อืม ไม่ให้มีอะไรให้เลย ไม่ช่วย
ขอโทษจริงๆนะคะทุกคนขอขอโทษ
ต้องให้ช่วยอันนี้ก่อนเพราะอันนี้ยังไม่มา
ต้องการสมาธินักแสดงต้องการสมาธินิดนึงอะ
เฮ้ยไม่คุยแล้วไม่ยุกยิก
ซื้อเข้าไปเละเลย อยากเล่นเป็นองซอมพวกนี้
No
พี่ก๊อฟอยากได้สัตว์ไหมคะ น้องหู
หน
อยากเล่นเป็นองซอม
อยากเป็นอะไรครับ
หนทางน้ำตกไหลผ่านดุจดังวิมานสายทานเห็นอยู่
เฮ้ยพูดมาเลยอยากเป็นตัวอะไรตะกรวดมันสุภาพไปพูดมาเลย
แล้วเบลบีต้องให้ฉันรวมมันซ้ำเบลบี
มองไฟแล้ว ตาพร่าไปหมด
มันซ้ำอ่ะ
แล้วเดี๋ยวบู๊เข้ามาใกล้ครับแรงๆเลย
เพราะคู่เมื่อกี้มันพีคแบบ
มาก
อืม <laughs> เลยแบบอย่าไปแตะ อันเดียวกับมันแล้วอ่ะ อืม ถ้าจะคิดออกมันก็ต้องเป็นอารมณ์แบบว่าไม้เบสบอล หรือหมอนกับหมอนข้าง เราเซตเป็นเซตเป็นเตียงไหมล่ะหรือมันสื่อไปปะ
ก็ดีนะ เป็นห้องนอน แต่เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ว่าไปใช่ไหม
ก็อย่าเซตเป็นเตียงก็เป็นแบบ
อืม
ถ้าหมอนสองอันนั่นเป็นโซฟาแล้วก็ตีตีกันด้วยหมอน
โอเคโอเคไหม
อืมงั้นเดี๋ยวลองทำให้ก่อนแต่เราเออถ้าเตียงนั้นก็แบบ
อ่าทั้งคู่ไหนเดินเข้ามาในเฟรมหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย
อืม
ก็จริงๆมันจะถูกตีอยู่ฝ่ายเดียวอีกคนนึงก็งอนแต่ผู้หญิง นอนตีตี
หมอนกับหมอนข้าง แต่เราก็เนี่ยแหละ โซฟา
อืมตรงนี้ดีกว่า
ก็จะจบที่
รัก
ตรงไหนดีอะถังมีพร็อพแล้วเป็นหัวใจที่เขียนว่ารักนะตลอดไป
มาหมดครับ
อืม
หน้ามันมาก
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นมาจากทางไหนเอ่ย
คนละทาง
ผมออกทางนี้
คนละทางอ๋อโอเค
พอฝา
อืม
ได้ไป
นี่ไงเมื่อกี้เขาอยู่ได้
หรือว่าจะออกมาด้วยกันเลยปะ
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เจ้าพระยาชื่อให้ได้
เออ
เดินพาเดินออกมาเลยก็ได้นะหรือว่ายังไงดี
โอเคนะ
ก็ได้นะ ออกมาทางเดียวกันจะ make sense กว่านะ
ถูก
แกมาด้วยกันไง
เก่งมาก
ก็แกมาด้วย
ถามทำไม
ไปที่รักจูงสิคะ
เฮ้ย พี่ออกทางนี้ปะ อย่างนี้ดีกว่า
เธอต้องอยู่ข้างนอกฉันตัวใหญ่กว่าเธอ
เอาละ
ใช่เพราะเราต้องออกไปก่อนใช่ไหมแล้วต้องคือเหมือนว่ามันต้องถ้าจะให้เป็นมุกอ่ะมันต้องเราออกไปแล้วแบบเหมือนเราแบบล่าเริงอ่ะเดินแบบว่า
เอิมเทมพี่ยืม หมอนกับ หมอนข้างหน่อย
เฮ้ยมาเลยมาเลยแล้วหันไปทีนึงอ้าวหายไปไหนแล้วนี่ค่อยแบบกระตุกกระตุกกระตุกออกมา
อ่าเอามาไว้ที่โซฟา ของใครก็ได้
อ๋อ
เออใช่ไหมโอเค character ถึงจะออกอ่ะมา
ใช่ใช่ มีปะ
ได้เออเออเออ
โอเค สนุกดีสนุกดี
เอาเดี๋ยวหันมาแล้วเดี๋ยวลากออกมาลาก
ไว้ที่โซฟาแหละไว้ที่โซฟาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
โอเค
อืม โอเคเพลงพร้อมนะ
ออกตอนไหนดีวะ
ไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
ออกเลยพี่ต้นก็ออกไปแบบเฮฮา
ต้นเต้ยพร้อมนะ
ค่ะ
ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวรอกล้องแป๊บนึง
ใน Navigator
โอเคกล้องพร้อมนะครับ สามสอง เพลงเร็วเพลงเร็ว สามสอง action
โอ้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  โอ้โอ้เบาๆครับเบาๆเบาๆ หมูสองครับสอง น้องเอ๋ยสองเรารักใครเพื่อนชมพฤกษ์ไพรและหัวใจสำราญ
หนทางน้ำตกไหลผ่านดุจดังวิมานสายทางเห็นอยู่
วิหกนกครวญร้องพร่ำเสียบคำรักนำพี่พร่ำให้รู้
ระวังต้นไม้บังหน้า
เสียงการะไกเหมือนใครมากู
คู่ไม่สาง
ล้มหมดเลย
ถอดไหมครับถอดไหมครับ
เอ๊ะชะนีหรือไรคะ มันห้อยหัวมันหางพันคบยา
ไหนชะนีอ๋อลิงเอ้ยข้างมันห้อยหัวพรางร้องครางว้าวุ่น
พิกุลแท้จริงน้องว่าณเวทนาหน้าตาอย่างคุณ
แม้เอาไปเปรียบเทียบเทียมตัวตุนพี่น่ะเหมือนทอมครูซนะขวัญใจ
ถอดแว่น ถอดแว่นบ้าง
โอ๊ย
อ่ะ
หลุดนะ
โอ้โหครับครับครับ
เอาอันนี้ออกดีไหมคะ
เอาออกเลยครับ
เสียงเหมือนดังฟ้าผ่า
โอ้ยนั่นแน่ช้างมาแล้วว่าฉันใด
ในการอุ๊ยมันสูงใหญ่
อ๋อหลบมาให้ใกล้เธอขวัญใจของพี่
ฉันรอตามวานนั้นไหมก็มันหลายหลายต้องตายละคราวนี้
ไหนอะ น้องเอ๋ยจงเชื่อช้างเสือน่ะเพื่อนพี่ไม่ต้องวอรี่แล้วแก้วตา
อันนี้
อ๋อนี่ครับอ๋อนี่แหละครับ
โอ้ย ร้อนเลยค่ะร้อนนะคะ แล้วคืนนี้นอนไหนได้เหลือบยุงลิ้นใดมากมายเหลือขนา
ผีภัยผีดงผีป่าจะหลอกน้องยามามามาชิดใกล้
หนาวเย็นเหลือเกินน้องวัน
โอ้ยพี่เป็นไข้สั่นต้องกอดกันเอาไว้
น้องมียาแน่ไว้กินแก้ไข้นี่แน่
โอ้
ลูกไม้ใกล้ป่า
ย ทำไมไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
ดีมาก
ดีมากดีมาก
อารมณ์จริงเนี่ยดีมากเลยตอนท้ายเนี่ย
ผิดค่ะ ตีผิด
จริงๆมันต้องถอดแว่นก่อนถอดหมวก
แต่เราโอเค ยังยัง
หมดแล้วหมดแล้วมีหน้าเดียว